ทุกคนด้วยนะครับวันนี้
โมโหไหมเดฟ
เรามาอยู่ในเกม
ฮะ โมโหว่าอะไรกูไม่มีจริงอ่ะกูก็ซื้อให้
วัน วันนี้เรามาอยู่ในเกม
อ๋อ
Roblox
ก็หนูบอกเขาว่าหนูไปรูดของมามีมาม่า ทำไม
ก็คือ map Roblox ในวันนี้เราจะมาเล่น map ปีนภูเขากัน แล้วคือว่าจะเป็นปีนภูเขาแบบปลากลัวนะ นี่มีชื่อเราใส่
โอ้ โหแค่มันก็เหมือนกันแหละคนมันก็หนูก็ลองของ
แค่นี้ป้าไปหมี
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาใส่ของกันเลย
ไหนอ่ะ
อุปกรณ์ในการเดินทาง
ก้าไม่ทิ้งอ่ะ
หมดแล้ว
เออก็หมดแล้วทำไมไม่ทิ้ง
มีน้ำด้วย น้ำ เดี๋ยวไหนน้ำ นี่
เขาให้มาขอไข่มาม่าขอยายต่อหรือขอพี่อาย ฮะ
โอเคงั้นเราไปกันเลย
ขอย
เดฟ
ตอนแรกให้มาขอยายต่อ
ให้มาขอยายต่อหรือขอพี่อาย
ตอนแรกให้มาขอยายต่อแล้วก็
อ่ะแล้วมึงไม่เห็นบอกกูอะ
ก็ไม่อายหลับอ่ะ
แล้วบอกช่วยป้าว่าแม่หลับ
ไม่รู้
บอกปะ
เขาบอกเขาหิวเขาสองซองที่นี่
ไปเลย ไปเลย
หายมี
ฮะ
แล้วได้บอกช่วยไหมว่าพี่หลับอ่ะ
บอก
แล้วช่วยว่าไง
ช่วยเขาบอกว่า
ก็หนูก็
ช่วยเขาบอกว่าให้ก้า
เฮ้ยเขาเป็นไปนี่เขาเป็น
วิอย่าพูดดิ
ให้กล้าอะไร
ให้ก้าเอามาม่าแต่ให้ก้ามาไม่รู้
เออหนูไม่รู้
ดิถามไปแล้วด้วย
ว่ามันมีหรือเปล่า หนูก็เลยพูด
ไปเลยเพื่อน
พูดไปก็ไม่มี
เราให้นายไปก่อนนะเพื่อน ไปเดี๋ยวเราตามที่หลัง
ก็เป็นนะ
ลุกขึ้นมาทำแป้ง
เรามีแผนที่ด้วยเพื่อน แต่เราอ่านไม่ออก
เองเล่นเอาหมออันของเขาไง
เปล่า เดี๋ยวเรากินน้ำก่อนนะ น้ำเราเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
เขาดูแปลกๆนะเนี่ยเพื่อนดู
รอเราด้วย ไว้เพื่อนตรงนี้มีอะไรบ้างอะ นายแน่ใจนะว่ามาถูกทางอะ ตรงนั้นใช่ปะไปด้วย ขึ้นไปเนาะ
หนูแกล้งร้องหรือตบเลย
มึงก็ไปให้เขาเทเดฟงั้นน่ะ กูว่ารับอารมณ์ไม่ถูก หาที่ไหนนะ
อ่ะเพื่อ อุ้ยอุ้ย ไปไหน รอด้วย ไปเพื่อนไป ไปด้วยกัน เราจะดื่มน้ำก่อนนะ ตอนนี้น้ำเราเหลืออยู่แค่หกลิตรเอง
อย่าไปแกล้งเขาสิเรานี่มันตัวดีเลยเนี่ยจะถึงคันเลยเนี่ย
รอเราด้วย รอด้วย
เราก็แผลเนี่ย อืม
รอด้วยเพื่อน เพื่อนนี่มันอะไรเนี่ย
เขาก็เอาสีขาวไปอ่ะ
แม่พี่อยากคุย โอเค
ที่ไทยเต็มเลย
ไปเพื่อนไป
ไม่ใช่ขี้ใคร
อะไร
ถูไม่ออก
ชิป เออเพื่อน
หมอบอกเป็นปลาหรือเปล่า
รอด้วย
ดีนะไม่เป็นกกขา
ไปไปไหนต่อ
ลามหน่อย
ถูตลอดไม่ออก
ตรงไป
ไม่หรอก
โอ้โห
รอด้วย
มันออกมาได้ไหมเนี่ย มาวะ เนี่ย
รอเราด้วย
เขาโหวตแค่หนึ่งคนเอง
กระโดด เออเพื่อนมา ขึ้นมา
มาทางไปให้หมด
เดี๋ยวจับให้ ขึ้นมา
จ้า
นายขี้โกงจังอะ
หมออัพ
ไปเลยเพื่อน
เฮ้
ไป
มันโอ้โห
ขึ้น เอ้ยยะ ยะ
ไป
ยะ
ดีกว่า
ไหนอะ
เราจะล่วงช่วยด้วย
มัน
นายช่วยด้วย
เราดูแปลกๆแน่เลย
อ้าวต้องไปไหนต่อเนี่ยอ๋อขึ้นไป เอาแผนที่มาก่อนเราจะดูตามแผนที่นะ ตอนนี้เราน่าจะ
เขาเป็นคนฆ่า
เอ้ยไม่ต้องยุ่งกับพี่ โอเคขึ้นไป เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน ดูซิว่าตอนนี้เราอยู่ไหน เราจะตายไหมเนี่ย
เอ๊ะ มันลื่นมันลื่น
เฮ้ยทำไมเดียเรามาผิดทาง ไอ้ตรงนี้นี่นะมีบันไดอยู่
อืม
กระโดดไปเร็ว
อืม
ไม่รู้นะว่าบันไดใครแต่ขอไปก่อนละ
เดินไปเลยไปหาเพื่อนผมก่อน
มีแผนที่อยู่อืมดูจากสภาพแล้วนะเราน่าอยู่ตรง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่มันมีเป็นบันได น่าตรงนี้แหละ
แล้วนี่ออกยังไง
เราน่าจะใกล้ถึงตรงนั้นแล้วนะ ฝากฝังของเรา เฮ้ยเย้ เย้เฮ้ฉันต้องไปถึงนี่คนแรก ชิ อืมโคตรหนาวเลย ไฟกล้ามาปุ๊บอุ่นแน่ เพราะมันเป็นหมี ไม่พูดนะว่าเขาเข้ามา เหนื่อย เหนื่อยมากเอ๊ะ เราจะล่วงไหมเนี่ย เอื้อ อ้า เอื้อ เราตาย เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้กา
เอ็งมันกดตรงไหนมันกดตรงไหน มันกดตรง
เออพี่ดีใจมากเองมาแล้วมีของให้พี่กินไหมอะ ฮะมีอะไรกินวะ
ไม่มี ฉันมีแต่ไข่
ฮะเอาไข่มาทำไมเอาไข่มาทอดเจียวเหรอ
ใช่
อะ เดี๋ยวต้องกล้าเราจะไปที่ไหนกันดีเราต้องเราต้องไปปีนเขากันนะ เขาบอกว่าถ้าเราปีนเขาได้อะเราจะได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทเว้ย
นี่เรามีแผนที่ด้วย
เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปใส่ชุดก่อนนะก้า ไปแล้ว ตอนนั้นฉันก็ไปปีนเขามาแล้วนะโอ้ยตอนนั้นฉันตายด้วยอ่ะ มาตรงนี้
แกอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ อันนี้ชุดของพวกเรา มา เก็บเร็ว ใส่หมวกก่อน
ใส่แล้ว
ใส่กระเป๋าด้วย ฉันขอของนี่แล้วกันนะ มีกระเป๋าด้วยนะ เอาอะไรได้เต็มที่ เฮ้ยแต่นายต้องจ่ายตังค์ด้วยนะไอ้ของที่มันมีราคา ไปพร้อมปะ
พร้อม
แล้วเขาก็จะมีน้ำให้เรากินด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
ไป อุ้ย
ตอนนี้ก็ตามเองอยู่
ไปไปไปไม่ต้องดูแผนที่หรอก เอ้ยเดี๋ยวฉันเดินไม่ได้ ไป ที่นี่น่าจะไม่มีอะไรอันตรายเนาะ
ใช่
เอ้ยฉันฉันได้ข่าวมาว่าที่นี่อาจจะมีเคว้งกิ้งมาเดินด้วยนะ
เหรอ
ใช่
แค่มีที่โซด้วย
เออถามหน่อยดิทำไมนายต้องเอาไข่เจียวมาที่เนี่ย
อ๋อเปิดหิวไง
โอ้ทำไมไม่เอาปลาย่างมา
และริมเอามา
ว้ายบ้านแกเก็บอะไรบ้างอะ
เก็บแต่ไข่เพราะฉันชอบกินไข่
ชอบกินไข่แต่ไม่เก่งเลย
อ้าวเพราะตอนนี้มันยังไม่เสี่ยง
เดี๋ยวนี่มันนี่มันเลยเที่ยงแล้วนะ
เลยอะไร
มาเร็วนาย
อ้าฉันตก
ระวังนะขึ้น
ช่วยหน่อยฉันตกช่วยดึงหน่อย
เออขึ้นมาจับจับแขนฉัน เร็ว ขึ้นมา
เย้
เออขึ้นมาขึ้นมามาตรงนี้กระโดดมา
เร็วๆมันลื่น
มาตรงนู้นชิป ชิป้
วู อ้าตก
ระวังนะ นายตกเหรอ ขึ้นมา
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ฉันดึงนายไม่ได้มือฉันสั่นกระโดดมา
อ้า
อุ้ยขึ้นมา
อ้า ดึงหน่อย
ขึ้นมา เออดึงอยู่เออ
ไปไปไป
รอด้วย ทำไมนายไม่เอาหมวกมา
จะลืม
เอ้ยหมวกกันน้ำเนี่ย ไปเร็ว
ไปไป
เราใจเพื่อนคนนี้นำหน้าปะ
เออไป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 
ไปเพื่อนนายชื่ออะไรอ่ะฉันไม่บอก
ไปสิ
ฉันไม่บอกชื่อนายหรอกฮ่าฮ่าฮ่าบอกชื่อมาเถอะนะเราจะได้เราจะได้แบบว่าตั้งทีมไง
สอง
ไม่บอกเว้ยไม่บอกฉันไปก่อนแล้วรอด้วยเพื่อน
โอ๊ย อันนี้มันคือหลุมอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นหลุมเหมืองมั้งฉันคิดแบบนั้นอ่ะ
ให้เลือดฉันฉันเหลือน้อยมาก
โอ้เพื่อนนายคิดแบบนั้นเหรอ แต่แต่เพื่อนแต่เพื่อนเรา
เพื่อ เองรอเขาด้วย
เอ้ยเพื่อน เพื่อนนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มันไม่ไปปีนเขาหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะเฮ้ยนี่นายนี่นายจะแกล้งเราใช่ไหมเนี่ย
ไป
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเพาะเดี๋ยวเราเอาเครื่อง ซี พี ยู ทุบหัวนายเลย
ตอนนี้เพื่อมันเลือดมันเพิ่มได้ปะ
เลือดเพิ่มได้สิตอนนี้เลือดฉันเต็มไหมล่ะเอ้ยหิวน้ำจัง
อันนี้เลือดมันไม่เต็ม
ฉันกินน้ำก่อนนะ
กินน้ำด้วย
อืม โอเคไปเถอะ น้ำฉันใกล้หมดแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปเติม เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยไอ้ก้าเพชรเพชรเพชร
ว้าว
เฮ้ยทำไมเราดึงไม่ได้อ๋อเราไม่มี pickaxe
ไปไป
ระวังด้วยนะ
ทำไมฟางมันมันสร้างขาด
เร็ว นายเกือบอ้าไอ้ก้า
ไอ้ตาย
ตายเหรอ
กับเขาหน่อย
เออเดี๋ยวฉันต้องยอมตายนะ เอือคือคืนซักเอือตาย ไม่นะ พวกเราตาย
ไป
ใครทำเนี่ย หรือว่าจะเป็นวิญญาณที่อยู่ในเหมืองนั้นก้า
ไม่รู้
นี่ฉันมีอะไรจะบอกนายนะเฮ้ยเดี๋ยวเขาคุยอะไรกันก้า เขา ได้ข่าวมาว่าตรงเหมืองอ่ะมันมีวิญญาณร้ายอยู่เว้ย ฮะมีวิญญาณร้ายอยู่เหรอฉันกลัว
ไม่ไม่แต่งตัวเร็วๆ
เดี๋ยวฉันแต่งตัวกัน เป็นหน้าปีนเขาต้องแต่งตัวด้วยเหรอ เดี๋ยวฉันจะขอหาที่เติมน้ำก่อนนะ
โอเคฉันเติมน้ำเสร็จแล้วนะ
เติมน้ำก่อน อยู่ไหนนะที่เติมน้ำ
แต่ยังอยู่นิ่งอยู่เลยนะ
นายไม่เห็นฉันกันดิ
เอ็งอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ข้างนอก มีอะไรไหนที่ก๊อกน้ำเนี่ยโว้ย จะมีน้ำให้เราเอ้ยไอ้ก้าเควิงวิ่งเฮ้ย น่ารัก
เพนกวิน
แต่ข่าวว่านายชอบกินไม่ใช่เหรอ
ใช่เพราะฉันเป็นหมี
เฮ้ยเป็นหมี
เพนกวินเพนกวินเป็นน่ารัก
จะถามหน่อยดิ ทำไมนายต้องใส่เสื้อผ้าด้วยนายเป็นหมีนะนายอยู่ที่นี่มานานแล้วนะ
ถ้าทำไมฉันอยากใส่
นี่บ้านเกิดนายจ้ะ
ใช่บ้านเกิดฉัน
เอ้ยเพลงกินหน้าเหลี่ยม เฮ้ยดูเสียงมาดิ
เพนกวินเนี่ย เรากินมันตั้งล้านตัวแล้วนะ
โอ้ล้านตัวทำไมนายไม่ตัวใหญ่เลยอะ ล้านตัวแบบนั้นนายกลายเป็นไททันไปแล้ว
ไป ขอไปปีนเขาก่อนนะ
แต่น้ำฉันจะหมดแล้วเนี่ยเหลือสิบเนี่ยอ่ะงั้นกินงั้นกินเพื่อมันเติมแล้วกันนะมันเติมไม่ได้แล้ว เติมแล้วเนี่ย
เขาหนีก่อนนะ
รอฉันด้วยอ้าวฉันว้าไปที่ไหนแฉะ ฉันว้ามาตรงเนี้ย
เขาหนีละ
เฮ้ยนายนายมาเร็วๆดิฉันอยู่ที่ งั้นเดี๋ยวฉันไปดีกว่า ไม่
เขาอยู่ตรงน้ำแข็ง
ไม่ต้องเสียเวลาไป ใช้ที่วาร์ปดีกว่าอีก แช่น้ำสบายเย็นเย็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำนี่มันมีพริกนี่นะ เรานี่ก็โง่เนาะไปหยิบมากิน เติมน้ำด้วยปะเนี่ย ขอลงไปเติมก่อน
ไม่มีนะไม่ต้องรอกันแล้ว
ไม่ต้องรอแล้วนะ
ไปกันเลยก็ได้
แต่ฉันนำหน้านายอยู่นะ
เออไม่เป็นไร
ฉันมาเยอะกว่านายไป
ตอนนี้เพื่อนเขามีเยอะมาก
งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหานายดีไหมนะ นายอยู่ที่เดิมแล้ว
ตอนนี้เพื่อนเราตกแล้วอ้าเราตกกัน
อุ้ยน่าสงสารนะ ฉันฉันมาที่ฉันมาตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยอุ้ยตอนคืน
อันนี้คืออะไรอะเขาเขาทำไม่เป็น
มันน่าจะบั๊กเนี่ย อะไรที่ตัวละครดูดิ
อ๋อ
เฮ้ยฉันยอมตายดีกว่า